วันนี้ลูกค้าก็ส่งดาบ arming sword นะครับผมเนี่ยมาลับคมกับเรานะโอ้โหยาวยาวการยาวดีครับผมมาสไตล์นี้อีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูใบดาบกันใบดาบนะครับผมเนี่ยตามสไตล์ดาบยุโรปนะเนี่ยดาบมือเดียวครับผมเนี่ยก็ถือว่าน้ำหนักก็ ดีครับค่อนข้างที่จะเบากว่าที่คิดเยอะนะครับผมใบดาบผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมมีคราบสนิมค่อนข้างที่จะฝังลึกอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นคราบที่แบบเป็นความชื้นอัดลึกลงไปนะค่อนข้างยากเลยนะครับผมความคมดาบถูกเล่นมาแล้วนะครับผมอย่างว่าซื้อมาใช้นะฮะก็จะเหลือพิษสงประมาณนี้แหละนะครับผมเนี่ยถ้าตีคนก็อาจจะมีช้ำมีถลอกแต่มันไม่ลึกแน่นอนนะกระดาษยังต้องออกแรงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าลับคมแล้วเป็นไงครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะเนี่ยก็ลับคมแบบ one layer นะเป็นชิ้นเดียวไม่เห็นเส้นลับนะครับผมเนี่ยฮะลับแบบโบราณงานสวยเลยนะครับผมสนิมก็พยายามเอาออกให้หมดนะทดสอบความคมด้วยความยาวไม่ถนัดจริงๆครับผมดาบทรงนี้แนวนี้นะขอแก้ตัวอีกรอบนึงปึ๊บเนี่ยหามุมเสร็จปุ๊บย่อตัวช่วยครับเพราะมันยาวเนี่ยฮะก็ขาดได้นะมุมสวยอยู่ครับผมความคมกดกระดาษก็ทำได้สบายๆชึบเนี่ยโอ้เยี่ยมเลยสุดยอดพร้อมลุย ดาบนี้ข้าใช้ปกป้องเกียรติแต่บางวันข้าก็ใช้หั่นแตงโมให้คนที่ข้ารัก